นี่คือ High Grade Aerial ขนาด หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และยังเป็นการทำสีครั้งแรกของผมอีกด้วย เป็นตัวที่ผมอ่ะภูมิใจมากๆเลยนะ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดที่เยอะอีกเหมือนกัน คือต้องบอกว่าเพิ่งต่อตัวเนี้ยครั้งแรกเลย คือเราเคยเห็นเว้ย แต่ไม่เคยซื้อ เอาจริงๆอ่ะประทับใจมาก ตอนเปิดกล่องอ่ะทั้งแผงการแยกสีหรือสติกเกอร์อ่ะรวมๆแล้วคือดีหมด ในราคา หกร้อยห้าสิบ ที่ผมได้มาคือไม่แย่เลย อ่ะ อันนี้คือตอนประกอบเสร็จแล้วนะ คือมันเท่ มันดีแล้วสำหรับผมคือโอเค และผมคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อยู่ๆรู้สึกอยากทำสีกันพลาตัวเนี้ยแบบทั้งตัวเว้ย เอ้า มาเริ่มกันเลย ผมก็มาแยกชิ้นส่วน นำไปขัด นำไปล้าง เอามาย้ำลายด้วย แต่ขั้นตอนเนี้ยผมพลาดเยอะมากๆ เอาจริงๆอ่ะควรฝึกก่อนเว้ย แต่ผมอยากลงสนามจริงเลยไง ก็เลยจัดซะ ต่อไปอ่ะผมเริ่มทำสีโครงในก่อนเว้ย ก็รองพื้นดำพ่นสีโครงใน ไอ้ตรงเนี้ยไม่มีปัญหาเลย ผมรู้สึกว่าแม่งใช่มากๆ แต่พอมาถึงตอนพ่นพวกสีรองพื้นกับสีจริงๆอ่ะ พ่นสีออกมาเยิ้มตลอด ผมยังคุมแรงลมไม่ดี กับไก airbrush อ่ะไม่ดีเองแหละ แต่ก็ทำออกมาจนได้นะ โคตรสนุกตรงเนี้ย แล้วผมก็เสือกอยากจะแยกสีตรงขามันอีก ก็คือก็อยากทำนั่นแหละ ก็จะเป็นพวกตามจุดตรงขา และตรงเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมบังพ่นไม่ดีเหมือนกัน และก็ยังพ่นสีเยิ้มเกินไปอีก มันก็จะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้เป็นตอนที่ทำสีเสร็จแล้วนะ แล้วผมก็ลองมาประกอบดู โอ้โห สวยสุดๆสำหรับผม ภูมิใจมาก ต่อไปผมก็นำไปตัดเส้นติดดีแคลน้ำเข้าไป แต่ที่เซ็งที่สุดก็คือพลาสติกตรงหัวมันแตกสงสัยใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ เยอะไปโถอย่างดำ อ่ะ เสร็จแล้วทุกคน นี่คือการทำสีครั้งแรกของผมกับ HG Aerial หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สิ่งสำคัญที่ผมได้จากการทำสีกันพลานะ ต้องใจเย็นๆ ย้ำ ต้องใจเย็นๆ มากๆด้วย และวางแผนให้ดี ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็คือมาเล่ามาแชร์ให้ฟังนะ ถ้าใครดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วอยากแนะนำอะไรสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับผม ผมจะได้เอาไปปรับปรุงเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ฝากกดหัวใจคอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ